ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม อันก็ผมกับผามาเล่นเกมอันกระแตนินจาเนาะครับเนาะ <laughs> กระแตนินจามาได้ไหมเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับไปทำไม กระแตไอตัวเล็กคุ้นมาได้อะ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 20,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่ายโคตรปัง16แพทย์นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่ระบบใหม่ด้วยนะครับมา เกมอันกระแตนินจาพี่น้อง เบ็ด100แล้วกันเนาะเดี๋ยวเบ็ดไปกัน <coughs> เบ็ดจาก 2-3 เทียกันพี่น้องเดี๋ยวเขาซื้อโบนัสเลย
分身。
ขี้ขนาด ใส่เลย 7,500 ไปครับผม เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะก็ลุ้นตัวคูณเลยนะครับ
お力を見せてやる。
เอาแจกใจตัวคูณพี่น้องเลย
奪え。分身。
ชิมะโอชิมโนเคคาดักเอาตัวแจกมาอีกแล้วสวย เฮ้ยคุณไปเลี้ยงกันอยู่แต่ทางหุ่นแหมเอาได้อยู่ครับผม เอา เฮ้ยหลวมคุณพี่น้องตัวหลวมคุณ โอ้ยคือเฝ้าหมาทีเอาคุณ52
影分身。忍法。
ฮึนี่หยังวะ
奪え。
เฮ้ยหมาดีเด้เฮ้ยถ้ามาแบบนี้ไม้เดียวจบเด้อเฮ้ยโอ้ยเบื้องคุ้นพี่น้องทางถึงแม่ อุ้ย เอาแล้วงานเข่าแล้วครับพี่น้อง
分身。
แบบนี้งานเข่าเลยครับผมบอกเลยแบบนี้งานเข่าแล้ว ตกกระเตียเต็มจอเลยพี่น้องเอ้ย แบบนี้ เรียบร้อยครับผมบอกเลยไม่เดี๋ยวจบแบบนี้พูน่ะ ไม่มึงคุณตะพืชตะพื้นะครับผม
忍法。
บันเทิงละบาทที่นี่
奪え。
โอ้โหเต็มแถวครับผม บันเทิงละที่นี่ อย่าเฝ้าเบิดเด้ออย่าเฝ้าเบิดเด้อ อุ้ยอย่าเฝ้าเบิดเอา กำลังไปได้สวยเด้อนี่อย่าเฝ้าเบิดอย่าเฝ้าเบิด อุ้ยเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยแต่ที่ไปตัวอู้กำลังงามเนาะ คุณเท่าไหร่เข้าไปนี่ 280ก็ตายแล้วก็สิครับผม
これは忍者の力。
28,000หอมหอมหอมไปหนึ่งทีสวยงาม เอชิโมะขี้ขาดัก
奪え。
เบ็ดเราเองก็มีตัวคูณอยู่นะครับทางนอกเกมนี้ก็ได้
分身。
เอา แยกล่างซื้อๆกับบุมีอย่างเกิดขึ้นเนาะ <laughs> เอาเงือดไหลวะ
影分身。
โอ้จิบะเนาะเฮ้ยขี้ขาดัก
忍法。
<laughs> มาซื้อโบนัสเลยพี่น้อง 7,500 ไป อู้ว่างานนี่งามมีหลีเด้แต่ว่าเสียดายนะครับมัน
俺に任せろ。
จบไว้ไปหน่อยนะครับผมนะกระเตกำลังเต็มจอเลยว่าหันเนี่ย
奪え。
กระเตมัน <laughs> เขาเอิ้นว่าตัวเล็กคูณสนอก
分身。
อย่างคุ้นๆนี่แหละพี่น้อง ถ้าตัวคูณลงมานะครับมันก็จะรีสปินให้เราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ผู้ใดเคยเล่นกันลู่ๆกันดีอยู่แล้วครับผมว่ามันแตกหลายอยู่เด้เวลามันแตกมันก็แตกโหดอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เวลาบ่แตกก็เกลือครับผม ก็ตามนั้นเด้อ ไม่นี่คือสิเกลือวะพี่น้องเอ้ย เอา คือเป็นจังซั่นบัดนี้ อีติบเอาตัวรวมคูณมาพี่น้องสวย เอาคูณ59สวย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 
行くぞ。
โอ้จิมันเนาะเฮ้ยมันเอารวมคูณสวย เฮ้ยรวมคูณแบบนี้ก็หอมหอมหอมนี่ครับ คูณ124สวย คูณ180โอ้ยไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยคูณ100กว่าเท่าไปแล้วได้อยู่ได้อยู่ สวย มาเพิ่มตัวคูณอีกครับผม
影分身。
ตัวล้มคูณมาอีกนี่แม่วะ อย่าเฝ้าเบิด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 อย่าเฝ้าจะได้ไปต่อเอารวมคูณรวมคูณสมพรปากสมพรปาก คูณเท่าไหร่นั่นน่ะ ไม่มันคูณ294รู้เรื่อง รู้เรื่องนะครับรอบนี้
奪え。
ได้หอมหอมหอมเทียแล้วครับผม เมียงเมืองลวดพี่น้องบังนี่ หอมหอมหอมคูณ300 400อุ้ยบ่ขาดพี่น้องคูณ400อ่ะ อลังการงานสร้างขวางเทียแน่นอน อุ้ยคูณ500ผู้เดียวพี่น้อง อู้เบิดแล้วครับผม เฮ้ย คูณ649แตกกันสิครับผมรู้เรื่อง
完全勝利だ。
เอาบางทีกับ64,000หวานเจี๊ยบไปหนึ่งไม้นะครับสวยๆงามๆโคตรโหดอ่ะพี่น้อง โคตรโหดอ่ะ เอาโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันกระเตียนินจานะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายโคตรปัง16แพทย์นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาใหม่ระบบใหม่ด้วยนะครับอ่ะไปครับพี่น้องไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะใหญ่ๆกันครับผมป๊ะป๊ะไปครับมุ้ย